สวัสดีครับ 10:50 นาทีนะครับบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ที่อุบลราชธานีกับตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้ว ตู้พร้อมดอกซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาดอก 18 Pro 2แม่เหล็ก2ก้อน 1,200 บาทไว้4นิ้ว 5,899 บาทนะครับ นี่ท่านที่กำลังมองหาตู้ซับเบสอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ มีชุดนี้ลูกค้ารับไปทั้งหมด เจ้าเดียวนี่48 ใบแล้วอีก1เจ้าอีก1ชุดก็16 ใบแล้วก็12 ใบ3ชุด4 48นี้บวกหน่อย48บวก16บวก12มันเท่าไหร่ นี่48บวก16บวก12เนี่ย นี่มาลองบวกดูครับว่าวันนี้ตู้จะออกกี่ใบครับตอนแรกว่า64ใบครับแล้วมีมาเพิ่มเติมอีกครับวันนี้ 29 กันยายนนะครับประมาณ 10:50 นาที นี่แล้วก็ตู้กำลังขึ้นมาอีกประมาณเกือบ40กว่าใบ
76ครับ
76ใบครับนี่ครับนี่ เจ้าหนึ่งเท่าไหร่นะ48 ใบอีกเจ้าหนึ่ง16ใบอีกเจ้าหนึ่ง12ใบ
48 ครับ ครับผม
โหวันนี้วันเดียวเท่าไหร่
76ใบครับวัน
76 ใบนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีก48ใบครับกำลังไปเอาที่แผนกงานตู้นะครับ เพิ่งพ่นสีเสร็จเมื่อคืนเนี่ยครับ ทั้งหมดวันนี้อยู่70เท่าไหร่นะ
76ครับ
76ใบครับ29 กันยายนครับวันนี้76ใบ ช่วงสิ้นเดือนนี้ลูกค้าก็จะสั่งจองสินค้าเยอะกว่าปกตินะครับเพราะสิ้นเดือนบางท่านก็เงินเดือนเพิ่งออกบางท่านก็เพิ่งรับเงินพิเศษอย่างนี้ครับ นี่ค่าคอมค่าอะไรต่างๆครับก็ สะสมซื้อไปเรื่อยๆครับใจรักครับเครื่องเสียงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจรักครับไม่มีอะไรที่ดีสุดแล้วก็ไม่มีอะไรที่แย่สุดสำหรับวงการเครื่องเสียงนะครับ สิ่งที่ตัดสินใจว่าอะไรที่ดีสุดแล้วก็อะไรที่ พอดีสุดก็คือตัวเราเองนะครับในการตัดสินใจว่าเราพอใจในจุดไหนก็คือนั้นสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราแล้วนะครับฉะนั้นลูกค้าก็ นะครับ นี่ครับเลือกชมสินค้าได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับอย่างซับเบสเทอร์โบ18 นิ้ว18 Pro 2แม่เหล็ก2ก้อน 1,200 วัตต์ไว้4นิ้วนะครับนี่ครับนี่เป็นไว้4นิ้ว18 นิ้วเอาขอดูหน้าลำโพงนี้หน่อย ดูหน้าลำโพงนะครับ18 Pro 2นี่ก็กำลังใส่ดอกครับนี่ครับใส่ตู้ซับเบสเทอร์โบ นี่ครับดอกที่เราใช้ครับนี่ครับนี่ดูครับ ดูผ้าดูขอบครับขอบโดนัทครับ งานกระเดื่องนี้บอกได้ว่าแน่นๆเลยครับนี่ วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 5,899 บาทครับตู้พร้อมดอกซับเบสเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขานะครับดูตู้ข้างในก่อน เดี๋ยวซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับนี่ครับนี่ไม่อัตราภูเขา 20 มิลนะครับ นี่ตาภูเขา 20 มิลครับนี่อยู่ข้างในนี่มองเห็นเลยครับนี่ ไม่อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม่อัดเกรด A คุณภาพนะครับงานสีโจตันนะครับ ท่านที่กำลังมองหาตู้ซับเบสอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่18 Pro 2ครับแม่เหล็ก2ก้อน 1,200 วัตต์ไว้4นิ้ว อัดแน่นๆเลยครับงานกระเดื่องงานดนตรีสดครับตัวนี้ครับ ท่านที่ชอบอัดแรงๆนะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ18 Pro 2ครับ ตอนนี้ดอกน่าจะจัดโปรโมชั่นนี้ 990 บาทหรือเปล่าครับแม่เหล็ก2ก้อนตัวนี้ครับ น่าจะประมาณ 2,990 บาทนี่ครับ18 Pro 2 2990 งานดนตรีสดนี้นะครับลูกค้าลองใช้ดูครับงานดนตรีสดงานเวทีงานอุปกรณ์ต่างๆหรือว่างานเครื่องไฟงานเปิดเพลงนะครับ งานดนตรีสดงานกระเดื่องตัวนี้ลองมาแล้วนะครับ ลองมาแล้ว ทุกๆชุดที่เราส่งไปให้ลูกค้างานดนตรีสดงานเวทีข้างละ4ข้างละ24ข้างละ16ข้างละ12นี่ครับก็มี พี่น้องทางฝั่งซ้ายเราก็ข้างละ24ใบนะครับมีอยู่ประมาณ4เจ้า ข้างละ24ใบเป็นเทอร์โบเหมือนกันนะครับ นี่เราก็ไปติดโลโก้อะไรครับที่ตู้เรานะ ตู้ข้างๆร้าน <laughs> ก็ลูกค้าไปติดโลโก้เองนะครับตู้ร้านตู้อะไรก็ไปติดโลโก้ติดชื่อตัวเองใส่ก็ติด serial ตัวเองใส่ได้เลยครับตู้ sub bass เทอร์โบนะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยแล้วกันนะประกอบสดๆทุกวันนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้29 กันยายน 2566 นะครับ เทอร์โบ 18 นิ้ว 5,899 บาท บอกว่าสุดคุ้มแน่นอนครับเพราะว่าไม้ที่เราใช้เป็นไม้อัตราภูเขาเกรด A คุณภาพแล้วก็นะครับขอบเหล็กที่เราใช้คือเป็นขอบเหล็กที่เหล็กตัวใหญ่ครับเป็นขอบเหล็กตัวใหญ่ที่เป็นเหล็กกัมมาไนท์ หนึ่งกัมมาไนท์ครับตัวนี้ อย่างดีแล้วตัวนี้ครับนี่ แล้วก็สีที่เราใช้คือเป็นสีโจตันนะครับ งานสีกันเป็นงานสีโจตันนะครับ นะทุกใบเลยครับนี่อ่ะดอก 18 Pro 2แม่เหล็ก2ก้อนนะครับ 1,200 บาท 5,899 บาท ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะประกอบสดๆทุกวันเลยนะครับ วันนี้70เท่าไหร่นะวันนี้
76 ใบครับ
76 ใบแล้วรอเอามาจากที่ แผนกงานตู้อีกครับอีก48ใบกำลังขึ้นมาครับตอนนี้ วันนี้ก็ประมาณ 10 นาฬิกาประมาณเกือบ50ถึง55 นาทีนะครับประมาณนี้ 29 กันยายนอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวทุกคลิปที่เราลงก็คือเป็นคลิปสดๆกับทุกวันนะครับลงคลิปอัพเวลาอัพวันที่อัพสถานที่ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าดูว่าตู้ที่สั่งเดินทางถึงไหนแล้วแล้วก็ขนส่งที่ส่งถึงมือลูกค้านี่คือสามารถเช็คสถานะการส่งได้ทุกวันนะครับ และลูกค้าที่สั่งจองอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันว่าที่สำคัญก็อย่าลืมเพจด้วยนะครับติดตามที่เพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่ Facebook Live นะครับอุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่แล้วก็ระวังด้วยกันแล้วกันช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับเพื่อความปลอดภัยก็เช็ค Facebook เช็คแฟนเพจก่อนทำการโอนทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้มิจฉาชีพฉวยโอกาสตอนที่เราพลาดหรือว่าไปดูในราคาที่โปรโมชั่นอาจจะเยอะเกินไปอย่างนั้นก็อย่าลืมเอะใจด้วยนะครับบางครั้งซื้อ2แถม1อย่างนี้นะครับที่ร้านเรายังไม่มีโปรโมชั่นนั้นนะครับแต่ว่าซื้อ1แถม1อย่างนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นนะแต่ลูกค้าก็เพื่อความปลอดภัยก็อย่าลืมด้วยกันแล้วกันนะครับดูรายละเอียดต่างๆก่อนนะครับนี่ตู้ sub bass ตอนนี้อยู่ที่ 2,499 บาทครับเทอร์โบตู้เปล่านำไม่อัตราภูเขา 20 มิลนะครับนี่งานสีโจตันตู้เปล่าอยู่ที่ 2,499 บาทพรุ่งนี้ 30 กันยายนตู้ sub bass โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะจัดขายในราคานี้ 2,499 บาทนี้พรุ่งนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วท่านที่จะสั่งจองก็รีบสั่งจองด่วนเลยนะครับนี่งานขอบเหล็กสวยๆสีโจตันไม่อัด 20 มิลเกรด A คุณภาพพรุ่งนี้ 30 กันยายนโปรวันสุดท้ายแล้วส่วนดอก 18 Pro 2 ยังจัดที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 2,950 บาทนะครับตอนนี้ 18 Pro 2 นะครับแม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ 0856313001 0927566497 29 กันยายนประมาณ 10 นาฬิกา56 57 นาทีนะครับสวัสดีครับ